เออ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาแพนทอมไป modify นะครับไปทำขี่รถเที่ยวนะครับรถเก่าเดินทางไกลนะครับข้ามจังหวัด แต่ว่าคันนี้ผมไม่รู้ต้องทำอะไรเพิ่มหรือเปล่าแต่เครื่องดีมาก ขับทางไกลได้ดีมากเลยเดี๋ยวจะลองไปขี่ต่างจังหวัดดูนะ เอารถเก่าท่องเที่ยว <laughs> เดี๋ยววันนี้จะจะมาทำรถเก่าท่องเที่ยวนี่ถ่ายถ่ายคลิปด้วยทำรถเก่าท่องเที่ยว ตัวนี้ตัวนี้เป็นสองร้อยซีซี สี่จังหวะมันเป็นตัวไอ้กุญแจบนกุญแจบนนะ กุญแจบน
เอาใจข้างจอ
กุญแจบนอ่า แต่ว่าสภาพนี้มันก็ต้องเอาไปปั้นอีกหน่อยนะแต่แต่ว่าได้ท่อเดิมด้วยท่อเดิม แล้วก็โอเคนะมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคันนี้ผมก็จะเอาไปปั้นแล้วไปขี่เที่ยวต่างจังหวัดดูนะว่ามันจะไปไกลได้แค่ไหนนะฮะ อัตราการกินน้ำมันก็เขาบอกว่ารุ่นนี้ก็ประหยัดอยู่นะแต่ไม่รู้ประหยัดจริงหรือเปล่า นี่ฮะ วันนี้ก็มารับรถจากพี่ธนวัฒน์ ธนวัฒน์มอเตอร์มอเตอร์ไบค์ ได้รถไปปั้นเล่นแล้วนะฮะ เดี๋ยวติดตามดูว่าผมจะได้เอาไปเที่ยวไหนบ้าง คันนี้ได้มาก็สภาพเดิมๆแบบนี้ฮะมือสองนะฮะ มือสอง ราคาไม่ถึงสามหมื่นนะสองหมื่นกลางๆเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรเพิ่มเติมก็ เนี่ยมันจะเป็นรุ่นนี้จะเป็นคาบูนะคาบู เป็นแพนทอม สองร้อยซีซีนะ แต่อันดับแรกเลยต้องไปเปลี่ยนเบรกนะเบรกเพราะว่าเบรกเนี่ยลูกลูกสูบมันรั่วแล้วนะ ต้องไปเปลี่ยนลูกสูบตัวนี้ใหม่ นี่ฮะสภาพมือสองนะฮะสภาพมือสอง สตาร์ทติดเกน้ำมันตอนนี้คันนี้ไมล์มันขึ้นว่าสองหมื่นโลนะ สองหมื่นโลแต่สภาพจอดจอดจนแบบขี้เกลือขึ้นเลยนะ เออต้องไปทำสีใหม่เก็บใหม่ เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรต่อก็ติดตามดูตอนต่อไปนะครับ ส่วนแพนทอมสองร้อยคันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่อง ศูนย์จุดแปด หนึ่ง ลิตรกับหนึ่ง ศูนย์จุดห้า หนึ่งขวดกับอีกครึ่ง ศูนย์จุดห้า หรือใส่ ศูนย์จุดแปด สองขวดก็ได้ อันนี้ผมใส่ ศูนย์จุดแปด สองขวดนะฮะ คันนี้ผมซื้อมาทำก็จะมีใส่แต่แต่ใส่ของรุ่น Honda นะฮะ แต่ตัวนี้เป็นของรุ่น Honda นะผมผมซื้อ Honda มาใส่พวก Honda Wave แล้วก็ปั๊มเบรกตัวนี้จะเป็นของ Honda Wave นะฮะซื้อมาใส่แทน ใส่แทนได้อยู่นะฮะ ใช้ปั๊มเบรกของ Honda Wave เพราะว่าอะไรมันหาง่าย แล้วก็ไอ้แต่ก็ใช้ของ Honda Wave Honda Wave น้ำมันก็ใช้สองขวดนะฮะ ศูนย์จุดแปด สองขวด ตอนนี้ก็ได้มาแล้วก็มา service ถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนอันดับแรกนะคะน้ำมันเครื่องก่อน อันดับแรก ต้อง ถ่ายออกมานะฮะตอนนี้ดำปีเลยเนี่ย แต่อันนี้น้ำมันเครื่องดำแล้วจะมีกองกองสปริง ตอนนี้ก็สเตอร์โซ่ก็หมดแล้วนะฮะโอ้หมดจริงๆด้วยเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนอีกแล้วแล้วก็ service ใหม่นะฮะ ตอนที่เอามาเบรกมันรั่วนะฮะของมันก็ อะไรมันยังไม่มีฮะต้องไปซื้อที่ศูนย์แต่เราใช้ของ Honda Wave ใส่ได้นะ ใส่ได้พอดีเป๊ะเลยนะฮะ ส่วนอันนี้เราก็ service คร่าวๆก่อนนะฮะ น้ำมันเครื่องก็ หนึ่งลิตรกับอีกขวดหนึ่งศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งเอ้ยศูนย์จุดห้า แต่ว่าศูนย์จุดแปดก็ได้สองขวดก็ได้มันก็ใส่ได้ไม่เป็นไร นี่ฮะใส่ได้ คันนี้ฮะเป็นรถเก่าเก็บครับจะเอามาปั้นใหม่ฮะปั้นแล้วก็ไปขี่เที่ยวทางไกลดูนะฮะว่าว่ามันจะมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมไหม <laughs> ผมชอบอะไรที่มันท้าทายนะฮะ คือ คือมันลุ้นตลอดทางนะฮะประมาณนี้ รถใหม่ก็ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้ลุ้น <laughs> ลองรถเก่าดูบ้างเอามาขี่
ไม่มีอะไรจะทำ
เออ นี่ นี่ช่างประจำตำแหน่งผมฮะแนท แนทชาลีเอ้ยไม่ใช่แนทอะไร <laughs> ชื่ออะไร
นี่
เนดดี้เออเนดดี้ เนทเนเล่เนเล่ เนเล่ นี่ นี่ถ่ายหมดขวดแล้ว อ่าอันนี้เราก็มา service คร่าวๆนะฮะ เปลี่ยนปั๊มเบรกใส่ของเวฟได้แล้วก็แต่ของเวฟได้ น้ำมันเครื่องถ่ายแล้ว ต่อไปเราก็จะ ดูยางก่อนนะยางยางได้อยู่ ยางได้อยู่ โอเคเดี๋ยวลองลองไปไปขี่ test ดูนะฮะ